กราบสวัสดี กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตุ้ยก็เฮียแหละ ครับอาบิโด แห่งความเกย์
เป็นเกมเบาๆนะผมเบาสมองเออเบาเครื่องนะครับผมมีเป็นพวกโหมดแคมเปญแคมเปญอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะซื้อของ
อาบิโดแห่งความเกย์รู้จักไหมไอ้สัส นี่ไง เอ อ กีบิดี้ต่อยเหมือ
ตรงเกมกองทัพเจ้า สติ๊กแมนของเรานี่นะครับมีการซุ่มโจมตีเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็
เอ่อ นี่การเรียก unit
กดที่นี่ครับเพื่อเอาทหารเข้าไปในป้อมนะเรียกเพื่อนป้อมมาสู้นะครับผม
เรียก unit ไม่ได้นี่ โอเค รอผมแป๊บนึงนะ
ทองครับผม
รอสักห้านาที
เราก็ได้เปรียบอยู่เพราะว่าเรายิงอยู่
อืม รอห้านาที
แมนโหดนะครับผม เพราะผมอยากให้คุณครบเวลาที่เขียนแล้วนะครับผม นี่เรา
นี่มันเชี่ยอะไร
คมเสน่ห์ตัวของเรื่องนี้ว่าในป้อม
เจ็ดเค
ภารกิจที่คือ
ได้เลย
ภารกิจนะครับผม
กูว่ากูมึงจะทำไม่ได้เพราะเรื่องนี้
ช่วงแรกไม่มีอะไรมาก
ไปเสงนักฝึกมาเลยห้าห้าสิบตัว โอเคทำไมกูเดินช้าคนเดียววะ
เหือไม่ยั้ง
โอเคทุกคนฟังกูนะ กูมีนามว่ากิฟ
เรือ ให้เราไป
กิปปิ้ง จำกูไว้ด้วยล่ะกูชื่อกิปปิ้ง
มาก
โอเค อย่างแรกเลยเราต้องไปบุกศัตรูทุกคนพร้อมไหม
มันก็โหดนะ
โอเค ถ้าใครไม่พร้อมเป็นเกมพร้อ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 มโอเคไปลุยกันเลย
ออกมากันเราก็
กูเดินช้าจังวะ
ต่อครับผมอย่างนี้ไม่ให้ได้จุดแรกกันเลย
ทำลายลูกปั้นศัตรู ต้องฆ่าพวกมันให้หมดเลย
เราหาคนตีต่อครับอยากให้ได้จุดแรกครับ
ไอ้พวกมึงหนีเชี่ยอะไรกันเนี่ย
เอาละ
มานี่
ตีเลย
ตีเองก็ได้วะ
ศัตรูไม่ยอมผมก็นี่ไงเขาตัวแทงนี่ตัวแทงแบบแรกเกมของศัตรูก็เยอะ เฮ้ยเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ตามถัดมาแผนที่อะไรสปาร์ตันอ๋ออ๋อสปาร์ตันสเปียตันนะครับสเปียตันทรงพลังเป็นที่รู้จักว่าเขาเป็นทหารราบที่แข็งแกร่ง
อื ม เคกูปลดล็อกเชี่ยอะไรเนี่ย
เขาได้รับการฝึกฝนอย่างดีนี่ครับผมสเปียตัน เราจะได้เจอกับสเปียตันที่แข็งแกร่งแน่นอน
อัปเกรดให้หมดเลยโอ้ใช่แล้วก็ลืมบอกไปว่านี่เป็นเวอร์ชันเก่านะจ๊ะ
เราเมื่อกี้เพิ่ง unlock มา
ใช่แล้วนี่เป็นเวอร์ชันเก่าเองจะเห็นเลยว่าไม่มี skin สายฟ้า
ที่แข็งแกร่งแน่นอน ปืนสปาร์ตันของเรามาเลยครับผม
ใช่ด้วยถ้าไม่มี skin สายฟ้านี่คือ
เราจะต้องยิงไม่
อืม
น่าจะรับมือลำบากครับ
โลหิตที่อะไรไม่ใช่กระดูกอะ
ผมต้องสู้ครับ ไม่งั้นไม่ได้ เฮ้ย
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว โอเคกูรู้แล้วว่ามันเออ bug ยังไง
สองคน ตกนรกครับผมอย่าให้ได้
โอเคกูเจอ bug ของเกม กูเจอ bug ของ mod แล้ว เปิดมาสองสามวีกูเจอ bug ของ mod เลย แล้วของก็ไม่เปลี่ยนนะเออดี
แทงไว้
อีกนะ
แทงไว้
ราคาถูกกว่า
ที่ที่
เสียตายลิเก
เรียบร้อย
รับปากได้ไหมว่าเธอจะไม่เกฉัน
สเปียตัน
มีไฟกับน้ำแข็งที่เปลี่ยนไป
ตกนรกนะครับผม
หนึ่งห้าสี่แปดจกชิจกยีไทยงาว
พลังต้นเมจิคิวนะนี่อยู่ข้างมือ At your command ครับผม กล่องอะไรด้านหลัง นี้
I always come back
ตอนนี้เรามี
I always come back เฮ้ยกู
ที่ครับ
นี่กูก็ I always come back
เต็มแล้วก็
เวอร์ชันนี้จะไม่มีการสอน เพราะฉะนั้นไอ้พวกเคียซอสหวานคงอามาโจมตีกู
ซึ่งเราสามารถเรียกบริวารผมได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
ลูกสมุนมาได้ลูกสมุนกีกี้ มาแล้วครับผม
ไปเลยยี่ฮะ
เฮ้ยมันบุก
คุณก็เล่นมันเร็วนิดหน่อยได้มันคุณช้าเลยมั้ง โอ้ไม่รู้เหมือนว่าศัตรูซุ่มโจมตีเราซุ่มโจมตีเราเลยไม่เชื่อครับโม
มิสตอมหน่อยพอครับตอนนี้
เชื่อก็ละ
กลับบ้านแค่ให้เขา
ตีกูดิตีกู
ได้เปรียบ
เข้ามาสิเจ้าหนู
มาอีกคนนึงแล้ว
เข้ามา
ส่วนหน่อยไหมคนหน่อยไหม คนละเยอะ โอ้โหแต่พ่อ
มันตัวตึงซูโก้เว้ย
หนามทิ่มเลยนะมาแล้วครับผมตอนนี้
ฮ่าเจอกูเนี่ย โอ้
เพิ่มครับมาเพิ่ม
คุณความรู้สึกหนึ่งสี่
นี้มี
มิว
เวทมหาจอมเวทหนึ่งคน
ผ่านกี่นาทีแล้วมันเนี่ยสี่นาที
ฆ่าจอมเวท
ไอแฮตอ่ะ
สวยครับฆ่าจอมเวทได้คือสวยโหจะยิงกัน
ซื้อของสคริปไปเลย อ่าฮ่าซื้อมาแล้วไม่กูฟอนกูเซ็ตกระดูกด้วยโอ้โหเฮ้ยที่มันบอก เอช พี หมดเลยด้วย อย่างดี
แล้วก็เลยเรามาทำกันต่อนะผมกับเกม Stickman Party นะครับ
ฮะ ได้ไปเป็นตัว ฮ่าเจ้า เจ้ายักษ์ มันที่มีข้อเสียอย่างเดียวเว้ย เดินช้าชิบกาย
คือเขาจะว่ามันไม่
For Inamorta. ไอ้นี่เหมือนเดิม
ก็คือ
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ตอน
ไอ้ฉันดูแล้ว
และซอสหวาน
โอ้ ความที่เป็น damage เก้าล้าน อ่าที่เรา
นี้ ต้องที่
เดี๋ยว เออ อืมรอผมแป๊บหนึ่งนะ
ก่อกวนเขาสักเล็กน้อยแล้วก็ถอยกลับมา
กูนาวันเอ็ก
พอเขากัดมาเราก็กัดไป
เอ็กเตอร์ซันซืออู อูลู่ชีปาจิ๋วซือ
มันมีก่อกวนเข้ามาครับ กำลังเสริมศัตรูมาแล้วครับผมผมมากันเยอะครับคราวนี้
ปองอู
ยังไม่มีทาง
เลือดใหม่
แล้วโอ้ยนี่แน่สเปียร์ตอนห้าคนปะทะ
อย่างเยอะ
ลูกมินเนี่ยน
Gold is great.
สองคนครับผมโอ้โหร่วมกันเป็นร่วมกันเป็นไม้ลุยครับลุยครับผมเราจะเอาให้แตกเลยคราวนี้แหละโอ้โหคนขุดแร่เรามาขุดถึงนี่เลยเหรอมันจะโหดเกินไปนะเพื่อนนะเราจะต้องทำลาย
Run speed คืออะไร
บ้านของมหาจอมเวทให้ได้
ความเร็วของเกมอ่ะ
ตกครับผม
ตีแม่ง
ฟันอะไรมา
มันนี่
อ๋อ
เราอยู่ๆก็ปาของแบบไร้สาเหตุอ่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผมเอาละงั้นเราไปลุยแผนที่ต่อไปเลยแล้วกันเนาะแผนที่ต่อไปก็คือเว็บบินนะครับผมเดินทางผ่านเมจิคิวมาเข้าสู่เวทวินดูซิจะเจอกับศัตรูประเภทไหนปลดปล่อยเวทวินนะครับผมอาชิดอนและสเกลตันได้ร่วมมือกันสู้กับกองทรราชของเวทวิน
ตุตุ อื ม เออ โอเคมันสีซ่อนหวานมารัวๆเลย
และสเกลตันเราจะต้องเจอกับอาชิดอนและ
เรียบร้อยแห่งสปาแปด
ในการฝึกครั้งนี้นะสเกลตันนี่ของเขานี่
ตัว แห่งปลาหมา อืมเออยังโยนผ้าดิเว้ย
ทรัพยากรตาย มังกรตายแต่ละครั้ง
ไหนของโอ้โห
สเกลตันเนี่ยมันทำให้
สองพันยี่สิบสองนี่ นี่นี่ กาตีกู เปิดโปร ครับ
หนึ่ง
ส่วนกูไม่ได้เปิดโปรเลยนะจริงๆ
ครับผมสเกลตันแล้วก็อาเชอร์อาชิดอน ป่วนก่อนเลยครับผมกองกำลังเราไม่ได้สร้างมากขนาดนั้นกำลังเสียมากครับเสียมากทุกคนนะโอ้โหโหดเอาเรื่องเรียกจอมเวทออกมาเพื่อเอาจ้างลูกสมุนไปต่อนะครับนี่คนขุดแร่
อ่ะฮะ
ครับผมในขณะที่เราเนี่ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน
รูปทรงเปลี่ยนไปหรอกูน่าคิดไป
และที่สำคัญตอนนี้มาแล้วครับจอมเวทมหากาฬของเราใส่หมวกแล้ววิ่ง
อยู่ๆก็โดนเนี่ยนะ
โอ้โห
นี่ นี่ นี่
ต่อครับเราไม่ได้ถึงขั้น
พระเจ้า ไป
สเกลตันเขาตายไป
เดินเร็วแบบ โอ้ไม่ไหวแล้วไอ้ ตัวฉันอยู่ที่ใด
เอาล่ะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะ
ครั้งนี้แกไม่รอดแน่
ให้เห็นไม้เห็นมือกันนิดนึง อืม
ไม่รอดหรอก ไอ้รัวเป็นอิมพอสซิม
โอ้โหเนี่ยเราไม่ไหวก่อนนะผมแต่ว่ามัน
เออ เฮ้ยทำไมมินเนี่ยนสมัยก่อนมันตัวใหญ่ยังวะ
เยี่ยมมากมินเนี่ยนลูกสมุนของเราตูเรียกกำลังเสริมมาครับก็ให้เรียกมาครับผมให้มันเรียกมา มันจะสู้กับกองทัพมินเนี่ยนเราได้ยังไง
เป็นมันมันเป็นมันมันเป็นมันมัน
กำลังเสริมมาครับผมมาเรียก อืมเรียกอย่าง ลุยกันต่อครับนี่คือไดโน
Jingle bell jingle bell jingle all way
แมน ได้รับการกล่าวขานว่า
Oh my god oh my god I am the fuck
เป็นอสูรกายร่างยักษ์อืมเราจะต้องเจอกับเผ่า เป็นไททันเหรอโอ้โห
มา มาดิ
โอ้เอาไงดีวะเนี่ยลุยครับผม
Jingle bell jingle bell jingle all way
โอ้โหเนี่ย
Oh my god oh my god E I N E 二三四
เออเออมานี่มานี่มานี่ล่อล่อมันล่อมัน
มุเกนไดนา
ไม่ได้ก็สู้ซึ่งหลัง
I am มุเกนไดนา一二三四五六七八九十七八九十五六七八九十七八九十一二三四五六。
เออ โอ้ย
เรื่องราวมันเริ่มขึ้นมาในตอนที่พวกมือเอลิบแล้ว มันเพี้ยนกูอีก
ฉันจะยิง
ปิ้ว เราบวกเลยไอ้ โอ้โอ้ไม่เอา โอ้ยเออตาสูมัน
ให้มันไม่ชนะก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเตียงของเราเนี่ยไปตั้งตรงไหนนะเตียงตรงนี้เลย
บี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 
จัดการ
บี
นี่มี
บีบีบี
นี่ นี่เลยของเรามีที่
ย โย โย อย่าตีมันโอ้โหกลายเป็นระนองเลย
แบบนี้
ไปตีมันตีมันโอ้ลูกบอส บอสกู
ดู ครับ
เดินช้าชิบหาย
ครับจอมเวทรีบกลับบ้านไปเพราะจอมเวทเราแพงนะครับจะให้เขาตายง่ายๆไม่ได้จากนั้นก็ส่งมีเนียนเป็นลุยครับไอเวรนั่นแหละมีเนียนเราสมแล้วที่เป็นมีเนียนทำตัวเป็นลูกสมุนที่ดีครับ
เดินช้าจังวะ สร้างเสร็จยังเออกว่าจะโอ้โหเมจิคิวกี่ตัววะนะ
เตียงขนาดไหนนะครับ
จบไอ้เหี้ย
เละเทะกันขนาดนี้